ขอจับเฮียบ้างได้ไหมขอจับ
ต้องจับผ่านต้องจับผ่านมือ
อย่างนี้เลยเหรอ แม่นะ โอเค ไม่แบบ
เราแล้วเราไม่รีบเดินอาจจะโดนแบบ
มาลุ้นกันว่าหน้าใครจะตัดไปกับ
เอ้ยเอ้ย เอาโอ้ย
เนี่ย
เนี่ย เนี่ย เนี่ยดีเลย
ต้องเปิดด้านนี้
เอา เฮ้ยขาน้องนะ
แต่หนาวอะห้องนี้ ชอบไหม เนี่ยหิวข้าวอ่ะ พาไปกินหน่อย
ไม่ไป ถ้าอยากให้ไปด้วยต้องทำยังไงนะ
อะไร ได้ครับเต็มที่ทำงานสนุกสนุกกัน
ให้จบไปเลย ทำงานที่รัก รักมาก
อะไรนะเรียกที่รักเหรอ
ๆหึ
พูดว่าอะไรนะ
บอกว่าทำงานที่รัก ทำงานที่เรารัก
อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อทำงานที่เรารักแหละ
เฮีย
ทำงานที่เรารักกันเนาะ
ใช่ครับ
ได้ครับสิ
ที่เรารัก
ได้สิ
ที่เรารัก
ทำงาน ที่รัก
อย่าเว้นนานสิ
อะไรนะ
อย่าเว้นนาน